สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามี รถเล็กสายลุยครับนะมาชี้เป้ากันบ้างครับสำหรับคนที่ชอบออกทริปท่องเที่ยวนะเข้าป่าฝ่าดงอะไรประมาณนี้ครับนะก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับจากรถตู้นะครับ คันนี้เป็น Suzuki นะครับนะ Sport Mile ครับนะเป็นตัว SJ4 ครับนะ13นะครับนะ SJ413 นะครับก็ เป็นรถปี 2000 นะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมครับ G13B นะครับนะ 1,300 cc หัวฉีดครับ พวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัย power โรงงานนะครับ เกียร์นี่เป็นเกียร์ธรรมดาครับ 4x4 ครับใช้งานได้ปกตินะครับนะ แอร์เย็นเพียงพอครับความร้อนปกติขับทางไกลได้สบายครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เจ้าของรถลงไว้นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับนะไม่เคยลุยครับไม่เคยติดแก๊สครับคันนี้ เจ้า Suzuki นะครับบางรุ่นนี่ ก็นิยมติดแก๊สกันนะครับนะก็อันนี้เจ้าของก็ลงรายละเอียดไว้ครับเพราะว่า สายลุยบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะ กินน้ำมันนะครับนะ มันก็อาจจะทำให้บางคนนี่หันไปติดแก๊สครับแต่คนที่ชอบสายลุยจริงๆเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นเรื่องปกติครับนะของเครื่องยนต์แนวนี้ครับที่จะต้องใช้พละกำลังครับใช้เชื้อเพลิงที่ค่อนข้างจะ เยอะอยู่พอสมควรนะครับนะอันนี้ก็ไว้เป็นข้อมูลนะครับ แหนบยก ใต้เพลานะครับนะส่วนยางนี่ก็เป็น235ครับ75 R15 นะเป็นขอบ15ครับเอกสารพร้อมโอนครับภาษีเต็มปี66ครับ สภาพนี่พร้อมใช้งานสีสวยครับ รถคันนี้อยู่เชียงใหม่นะครับนะสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ครับผ่านลิ้งก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะครับนะมีเบอร์โทรเจ้าของรถไว้ให้เรียบร้อยครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ ส่วนราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 225,000 บาทนะครับ แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ ใครชอบแนวนี้ก็ลองจัดไปนะครับ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ